มีตังค์ก็ตัดเค้กแจกนะครับ แจกเลยนะครับ
นี่ค่ะแม่
เอากินเลยนะครับแจกตัดไปด้วยกินไปด้วยนะครับ โอ้โหอร่อยเลยนะครับ ตัดเค้กแล้วนะครับตัดเค้กแล้ว อร่อยไหมลูก
แกะน้ำตาล แค่แม่อีกตัวหนึ่งแม่
น้องซีนเอาอีกไหม
หนูจะกินมาแม่ แม่เอามา
ไม่ต้อง
หมดแล้ว
อร่อยไหมลูก
เค้กสไป
น้องซีนเอาไปให้แม่ ให้แม่ช้อนไปด้วย
แล้วก็มาน้องกินก่อนนะ ช้อนหนูอ่ะช้อนหนูอ่ะ ช้อนหนูอ่ะแม่
มีตังถือเค้กไปแจกถือเค้กไปให้คุณด้วย มีตังถือเค้กไปแจก
ไปแจก
ก็ มากินเค้กกันแล้ว
มามามา ไปแจกไปแจก
มากินเค้กกันแล้ว
ไป
อารมณ์ไม่ยอม